เสิร์ฟมารับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยกไปโค้งหลังสามเมตรยาวเลยค่ะลงกลางหลังเลยนะคะสตีเซียค่ะ
อันนี้เป็นคะแนนของจีนค่ะ
หลีหญิงหญิงเสิร์ฟมา ยกโค้งหลังตีอัดโดนบล็อกอีกครั้งหนึ่งโอ้เนี่ยค่ะจุดเด่นของจีนนะคะบล็อกดีค่ะ รับบอลเร็วทันทีโอ้ยังเอาขาเกี่ยวขึ้นมาได้ค่ะฟรีบอลข้ามไปเป็นจีนเปิดเกมรุกอีกครั้งหัวเสาหลี่หญิงหญิงฟาดลงไปยังงัดขึ้นมาได้ ต้องสามเมตรยังรับได้ค่ะ ยกหัวเสาให้กับจีนหลี่หญิงหญิงหยอดเบาๆเกี่ยวมาแล้วก็สามเมตรหยอดกลับคืน โอ้จีนเล่นยังได้โอ้โหกลายเป็นบอลบล็อกของทางโปแลนด์ค่ะเกี่ยวกลับไป
โอ้โห นี่ค่ะจังหวะรับใช้ขาเล่นแล้วก็เกี่ยวบอลขึ้นมาค่ะ แล้วก็จังหวะหยอดนะคะ
เป็น set point ของจีน ผู้ชิงชิงเสิร์ฟโดนเปลี่ยนลงมาค่ะ สามเมตรโดนบล็อกสรุปเป็นจีนค่ะ
นี่ค่ะมาดูกันค่ะ จังหวะนี้ยกอุ้ยบอลล้นค่ะบล็อกกลับมายังรับไปได้จีนหัวเสายกให้หลี่หญิงหญิงตีตรงค่ะลูกนี้สวยมากค่ะ เสิร์ฟต่อค่ะจีน จังหวะบอลแรกเข้าแล้วก็อุ้ยเข้าหลอกบอลเร็วนะคะแล้วก็ยิงวายให้กับลูกาสิกค่ะลูกนี้ แล้วก็ลงมาเสิร์ฟค่ะ บอลแรกเหมือนจะล้นให้บอลเร็วลูกนี้ตีฝังเลยค่ะหยวนซินเย่ หยวนซิน เป็นทางฝั่งโปแลนด์ค่ะเสิร์ฟลูกนี้โอ้โห บอลรับไม่ดีค่ะไล่ไม่ทันค่ะจีนลูกนี้ โอ้ต้องชมเลยค่ะ
ลูกาสิค่ะเสิร์ฟแบบ
จังหวะรับบอลลูกนี้ยกหัวเสาแล้วก็โอ้โหตีออกไปเองนะคะ โอ้โปแลนด์ค่ะตีออกเองเลยค่ะลูกนี้
นะคะมา สวมเสื้อค่ะ เราชมกันต่อค่ะ จีนยังรับขึ้นมาได้นะคะในคะแนนแรกใครจะได้ไปฟรีบอล เป็นบอลเร็วค่ะคอนเนลูนะคะ ทำคะแนนแรกในเซตที่สามให้กับโปแลนด์ค่ะ สตีเซียกเสิร์ฟ ทำไปเก้าคะแนนแล้วค่ะวันนี้ รับสวยยกมาสามเมตรโอ้หลีหญิงหญิงตีบิดฉีกค่ะ
โอ้หลีหญิงตีสามเมตรนะคะแล้วก็
สิบแปดต่อสิบห้า จีนเสิร์ฟมา รับบอลต้องยกหัวเสาเคาะเบาๆค่ะเกี่ยวขึ้นมาได้จีน เป็นกงเสียงอยู่เคาะเบาๆอีกทีหนึ่ง under มาที่สามเมตรตีเสียกโดนบล็อกกลับมา หัวเสา ตีบอลยาวค่ะ จีนยังรับได้แล้วก็เล่นจังหวะสองเลยค่ะโอ้โห
โอ้เตียวหลิงอยู่นี่จังหวะนี้นี่คือตัดสินใจได้ดีค่ะเล่นเลยค่ะ
ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสอง หวังยันลู่เสิร์ฟมารับดีค่ะแล้วก็เป็นสตีเสียแก้ตัวขึ้นจากสามเมตรหลังค่ะ
โอ้ยังได้ค่ะลูกนี้ ยังเอากลับมาได้นะคะ
ลูกาสิกเสิร์ฟเอาแค่ข้ามมารับบอลเข้าจุดเป็นหลี่ยิงยิงตีเปิดเลยค่ะโอ้โห
โอ้โห
ได้ผลเลยนะคะตอนนี้เป็นจีนค่ะเก็บเซตนี้ไปได้นะคะ
แล้วก็เก็บชัยชนะในแมตช์นี้ไปค่ะผ่านเข้าไปเป็น ผู้ชิงชนะเลิศนะคะ